ไม่ได้พูดถึงนักเตะคนนี้พักใหญ่เลยสำหรับริชาร์ลิซอนนะครับมีรายงานข่าวล่าสุดบอกว่าทีมจากซาอุดิอาระเบียครับเล็งจีบริชาร์ลิซอนในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ เราต้องบอกว่ากองหน้าอย่างริชาร์ลิซอนครับของสเปอร์นะครับตกเป็นเป้าหมายสำหรับสโมสรในลีกซาอุดิอาระเบียที่จะกลับมาไล่ล่าสตาร์อีกครั้งในช่วงซัมเมอร์นี้ ดาวเตะวัย 26 ปีอย่างริชาร์ลิซอนครับเป็นเป้าหมายของทีมจากซาอุที่ตามหาการเซ็นสัญญาชื่อดังประจำปีแล้วแม้แต่ตลาดหน้าหนาวจะเงียบไปแต่พวกเขาจะทุ่มทุนอีกครั้งเมื่อตลาดช่วงซัมเมอร์กลับมาเปิดนะครับ ถึงแม้นักเตะแบบโมซาลาห์แล้วก็เควินเดอบรอยเนี่ยจะเป็นแข้งที่คนลุ้นกันว่าทีมจากซาอุจะมาตามจีบหรือเปล่านะแต่หลายสโมสรก็หันมาเล็งริชาร์ลิซอนไว้เหมือนกันนะครับ อัลอิตติฮัดครับเคยเข้ามาทาบทามริชาร์ลิซอนในช่วงท้ายตลาดซัมเมอร์รอบที่แล้วครับหลังพลาดการเซ็นสัญญากับโมซาลาห์แต่พวกเขาไม่เคยยื่นข้อเสนอให้กับสเปอร์พิจารณาเลย คาดการณ์ว่าจะมีหลายสโมสรในซาอุให้ความสนใจในตัวริชาร์ลิซอนจริงๆนะครับสำหรับการดึงตัวนักเตะไปร่วมทีมนะในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้สเปอร์ไม่คิดจะปล่อยให้ริชาร์ลิซอนย้ายออกจากทีมเลยนะครับและเขาก็เป็นส่วนสำคัญของสเปอร์มาตลอด2ฤดูกาลหลังสุดถึงแม้จะมีปัญหาเจ็บขาหนีบแล้วก็แฮมสตริงรบกวนก็ตามนะครับ แข้งวัย 26 ปีอย่างริชาร์ลิซอนเนี่ยเคยผ่านการผ่าตัดขาหนีบครับมาแล้วรอบหนึ่งในซีซั่นนี้แหละและตอนนี้ใกล้จะหายกลับมาแล้วนะครับพร้อมจะมาช่วยทีม ฤดูกาลนี้ริชาร์ลิซอนครับยังได้ออกสตาร์ทไปแล้ว17 เกมในพรีเมียร์ลีกนะครับทำได้10 ประตูหลังโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมระหว่างเดือนธันวาคมจนถึงเดือนมกราคม ช่วงที่ผ่านมาครับนักเตะชื่อดังหลายคนของยุโรปครับย้ายไปเล่นที่ตะวันออกกลางมากๆโดยนอกเหนือจากคริสเตียโนโรนัลโดแล้วก็คาริมเบนเซม่าแล้วก็ยังมีเนย์ม่าร์ริยาดมาเรสรวมไปถึงซาดิโอมาเน่ที่หนีไปโกยเงินที่นู่นนะครับ ก็ต้องมาตามครับมีข่าวคราวว่าทีมจากซาอุก็ให้ความสนใจเหมือนกันนะในตัวของริชาร์ลิซอนครับตัวตึงลอนดอนของท็อตแนมฮอสเปอร์ ก็ต้องมาตามว่านักเตะคนนี้สุดท้ายแล้วจะย้ายทีมจริงๆหรือเปล่านะครับตามที่ได้รับความสนใจนะช่วยกันเลยครับมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยครับสำหรับอนาคตของริชาร์ลิซอนนะครับจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม